เดี๋ยวโหลดเซฟก่อนนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ มาต่อกันเลยดีกว่าครับกับมนุษย์หินในตอนที่ 2 นะครับ มา โอ้ภาษาญี่ปุ่นอีกแล้ว พรุ่งนี้มันจะอ่านออกไหมเนี่ย มา มาเลยครับฆ่าบอสตัวไหนกันดี เมื่อตอนที่แล้วนี่ผม ฆ่าหมีไปใช่ไหมหมีกริซลี่ตัวนี้ โอเคฮะอาวุธของมันที่ได้มาก็รู้สึกบอสตัวนี้จะแพ้นะครับ แล้วก็ผมเล่นเซโร่ไปละโอเคผมเล่น X มากทีนี้ ชื่ออะไรเนี่ย โอ้อ่านไม่ออก มาแล้วฮะ จากที่จำกันได้นะฮะสำหรับด่านนี้เราก็จะต้องสู้กับไอเรือดำน้ำนี่แหละ นะ สู้กับมันทั้งหมด3ส่วนนะ ก็มีส่วนหัวส่วนหางแล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับด้านบนของมัน นะ ไม่มีปัญหาหรอก อยู่ในน้ำก็ด่านนี้นะมีมันจะ แรงโน้มถ่วงน้อยนิดนึงนะฮะเวลาโดดมันก็จะทำได้ยากหน่อย ต้องรีบยิงให้มันพังฮะไม่งั้นนี่เราจะ มีปัญหาครับ ลำบาก โอ้ย โอ้ยปลาดาว พัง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 เร็ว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 โอ้ย โดนอีกละ มามา นี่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 ถอยไปถอยไปถอยไป โอ้ยโดนไม่ทัน ลืมไปเลย ฮะว่ามันจะมียิงแบบใช้ปืนใหญ่ยิงมาจากปากด้วย พลาดแล้วผม นะคราวนี้ไม่พลาดหรอก นี่ต้องแบบนี้เลยฮะ ก็ตรงนี้อีกใช่ไหม สำหรับ เพื่อนๆที่สงสัยนะฮะว่าทำไมตอนเริ่มเกมเนี่ยผมไม่ทำสูตรทั้ง Rockman เกาะ Ultimate แล้วก็เซโร่เกาะดำนะครับ เพราะว่า ถ้าผมทำสูตรใดสูตรหนึ่งมาตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเนี่ยผมจะไม่ได้เกาะอันนี้ฮะ นี่แหละครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้แหละ มันเป็นเกาะที่มาจากภาค X4 นะฮะชื่อว่า Force Armor ซึ่งถ้าเราไปทำเกาะดำหรือว่าเกาะ Ultimate Armor มาตอนเริ่มเกมเนี่ย มันจะไม่ให้เกาะนี้มาฮะ นี่แหละผมก็เลย เล่นเกาะนี้แล้วค่อยไปเก็บ Ultimate Armor กับเกาะดำเอาที่หลังนะครับสำหรับเพื่อนที่สงสัย โอ้เลือดซะยาวเลยอย่างว่า จอกว่านายอุ้ย ไม่น่าไปว่ามันเลยฮะ โดนจนได้ ยิงเข้าไปครับ โอ้ย เล่นนานมาแล้วครับลืมจับจังหวะไม่ได้ครับ กลับแล้ว เมื่อ part ที่แล้วมี ท้วงติงมานิดนึงนะครับมีท้วงติงมานิดนึงว่าเสียงมันดังไป พอดีมัน ผมปรับไม่ค่อยถนัดนะฮะ เสียงมันก็เลยออกจะเป็นดังๆแปลกๆอย่างนั้นแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดนะครับเดี๋ยว part นี้ลองดูใหม่ฮะ ก็คิดว่าน่าจะปรับโอเคแล้วล่ะนะสำหรับเสียงพูด อุ้ย เบื่อมากหางเสือเรือเนี่ย อุ้ย ไม่น่าไปเอาเลยเอามาก็ได้เท่าเดิมโอ้ โดนอีก ไปถอยไป มา ถึงแม้ว่า ชุดนี้มันจะ ไม่สามารถใช้ท่า โจมตีพิเศษได้นะครับแต่ว่ามันก็ยัง สามารถ ชาร์จช็อตนะครับพลังลูกใหญ่กับอาวุธลูกใหญ่ได้เนาะ มันก็ใช้ได้เหมือนกันใช้แทนกันได้นะฮะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ พังสิพังสิ ถ้าเองไม่พังนี่เดี๋ยวเราพังก่อนนะ เรียบร้อย อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับภาคนี้ก็คือเนี่ยระบบการติด part นะฮะระบบการติด part ของชุดเกราะก็คือมันมีแบบ ไอ้ quick charge ด้วยฮะทำให้ชาร์จช็อตได้เร็วขึ้นเนี่ยชอบมากเลยฮะกับอีกอันนึงก็คือ Ultimate Charge Shot นะฮะสามารถยิง X Buster ลูกใหญ่ได้โดยไม่ต้องชาร์จนะฮะตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันแต่ไม่รู้นะครับว่าผมจะได้ใบไหนมาก่อน part อันไหนมาก่อน เดี๋ยวต้องดูฮะ ข้างบนนี้ขึ้นไปได้ชุดเกราะนี้ก็เก็บได้แต่ว่า ยังไม่เก็บฮะ มันยังเก็บไม่ได้ครับตอนนี้ เดี๋ยวผมมาเก็บหลังไมค์แล้วกัน สู้ต่อไป ยิงให้มันพังไปก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็สร้างใหม่นั่นแหละ ถ้าเอาเป็น ถ้าผมใช้ซีโร่มาด่านนี้นี่น่าจะยากกว่าเดิมไหมดีนะครับผมเอา X มา เอาซีโร่มานี่น่าจะยากกว่าเดิมผมว่า แต่ยังไงก็จะพยายามเล่นให้มันเท่าๆกันนะเล่นสลับกันไปเนาะ จะได้ไม่เบื่อฮะ ปลานี่ก็ดูดจังนี่ ไม่รู้จะดูดอะไรกันนักกันหนาหรอก โอ้โดดขึ้นไปใส่มันทำไมเนี่ย โอ้ ดูดเข้าไปดูดเข้าไป อร่อยไหมนะ ดูดเข้าไปเอ้า มันจะโดดขึ้นไปใส่มันทำไมเนี่ย ตายฮะ ใช้ทางยีนิดนึงฮะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเจอบอสละถ้าไม่ใช้เลยเดี๋ยวตายครับ ถ้าจะว่าผม เซ็งบอสตัวนี้ตรงไหนที่สุดครับเพราะว่าเซ็งตัวตรงนี้แหละฮะ ส่วนด้านบนของเรือมันนี่แหละเพราะว่าเรายิงไปเท่าไหร่มันก็ไม่พังนะฮะไอตัว ฮะปืนลำแสงใช่ไหมด้านล่างนั่นน่ะ ยิงไปเท่าไหร่มันก็ไม่พังฮะ เบื่อมาก ได้เรื่องนะแต่ว่าต้องเก็บแม็กให้เดี๋ยวตกลงไปตายพร้อมกับมัน แล้วก็บอสใช่ไหมตัวนี้ต้องนี่ฮะ ใช้วุธอันนี้เลยครับ รับรองจัดการได้ง่ายรวดเร็ววู้ ไหนมาเลย เฮ้ยเจ้า ไม่รู้เรื่องฮะ พูดไปงั้นแหละ พอจะเข้าใจมันอยู่นะครับที่ว่ามันอาวุธชนิดนี้เนี่ยถ้าเอา X มาใช้เนี่ยการยิงและทิศทางของอาวุธนี่มันจะไปแบบ3ทิศทางฮะ เดี๋ยวบนมั่งเดี๋ยวข้างล่างมั่งเดี๋ยวซ้ายมั่งอะไรอย่างนี้เพราะว่า เราสู้กับบอสตัวเนี้ยฮะ เราต้องไต่ก้อนน้ำแข็งอยู่ตลอดนะฮะเดี๋ยวมันก็ขึ้นข้างบนเดี๋ยวมันก็ลงข้างล่างครับเพราะฉะนั้นอาวุธชิ้นนี้มันก็เลย มีประสิทธิภาพดีอยู่นะครับเพราะว่าบางทีมันก็กระเด็นไปโดนมันเองแต่บางทียิงไปเท่าไหร่มันก็ไม่โดนนะ ตกลงมันดีไหมเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับ ความจริงก็อยากฆ่ามันแบบไม่ใช้อาวุธที่มันแพ้อยู่นะฮะ แต่ว่า <laughs> ผมไม่เก่งขนาดนั้นครับ ขอ ตามธรรมดาปกติแล้วกันเนาะ เย่ ไหนๆได้ชิ้นส่วนอะไรมาเอ่ย อ๋อ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เวลาเราจบด่านเนี่ย ทุกๆครั้งมันจะให้เลือกนะครับ เป็น DNA เซลล์ที่เราเก็บมาได้เนี่ย มันจะให้เลือกระหว่างเอา เลือดกับพลังชีวิตเพิ่ม ก็คือคูณ2นะครับ หรือว่าเลือกเป็นเลือดกับพลังอาวุธนะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เลือดน้อยอยู่เนาะ เดี๋ยวผมเอาเป็นเลือดกับเลือดก่อนก็แล้วกันฮะ คูณ2ไปเลย ได้ part ไหม โอ้ย ไม่ได้ part เลย save ก่อนดีไหม ยังดีกว่าฮะ เดี๋ยวผมยังไม่ save อีกด่านหนึ่งก่อนฮะ ผมเล่นสักตอนละ 1-2 ด่านก็แล้วกันครับ โอเค ไดนาโมมาพอดีเลยครับ ยังไม่ได้ part แฮะ นี้ ปืนก็ยังชิ้นส่วนไม่ครบนะ ยังสั่งยิงไม่ได้ โอเค มา เจอกันหน่อยมา ไดนาโม เมื่อสักครู่นี้ผมเล่น X ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวซีโร่ไปมั่งครับ มา ดาบก็ต้องเจอกับดาบนี่แหละ ถ้าเป็นภาค Rockman Mega Man X4 เนี่ยนะฮะ ก็รู้สึกเราจะได้สู้กับโคโลเนลไหม ภาคนี้เราได้สู้กับไดนาโมแทนครับ เป็น นักล่าที่ ในผลรวมฮะส่งมา ตามฆ่าเราครับ ไม่ให้ทำภารกิจสำเร็จ เหมือนเดิมแหละครับ ขวางพระเอกอย่างเราไม่ได้หรอกฮะ นี่ ไม่โดนครับ โอ้อะไรนายกระจอกอะนาย ฟันมาหน่อยดิ โอ้ จอกมากเลยฮะ ตอนแรกๆก็ประมาณนี้ฮะ ยังไม่ค่อยเก่งอะไรเท่าไหร่ โอ้ มาทำให้เสียเวลาจริงๆเลย ได้อะไรนะอ๋อได้เลือดโอเค <coughs> ต่ออีกด่านหนึ่งฮะ ผมได้เป็นอะไรนะ น้ำแข็งใช่ไหม ถ้าเป็นน้ำแข็งมาของบอสตัวนี้ ตัวที่แพ้ก็ น่าจะเป็นตัวนี้ เนี่ยด่านนี้ผมชอบมากเลยฮะแบบ ขับเจ็ตไบค์ฮะ เอาตัวไหนไปดีวะ เมื่อกี้ผมยิงเพชรไปละ ด่านนี้ใช้4ลูก จะไหวไหมน้อ ลองดู ช่วงแรกครับขี่เจ็ตไบค์แบบมันมากเลยฮะ แต่ว่าก็เหมือนเป็นด่านปราบเซียนเหมือนกันนะเดี๋ยวขี่ไปแล้วติดตรงนั้นติดตรงนี้ฮะเดี๋ยวดูฮะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ ก็คือมันจะมีชุดเกราะให้เราเก็บด้วยฮะเป็นลูกพลังกลมๆเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ย เราต้องเก็บให้ครบนะฮะเพื่อเอาไป เรียบร้อย เพื่อเอาไปยิงเปิดประตูแคปซูลชุดเกราะฮะ ต้อง ใช้ความแม่นนิดนึงนะพลาดแล้วผม พลาดไปลูก โอ้ยพลาดไป2ลูกเลยผมโอ้ยไม่ทันครับ อันนี้คือที่ตายไปนี่ไม่ได้ตั้งใจตายเพราะว่าเก็บไอ้ลูกพลังสีฟ้าๆนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆฮะ คือมันเร็วมากครับผมต้องรัวปุ่มแบบสุดยอดมากเลย โอ้ยไม่ทันอีกแล้ว มา ตั้งสมาธิตั้งสมาธิ โอ้ยพลาดไปลูก โอ้ยไม่ทันอีกแล้วมันไม่ทันตรงนี้แหละ พลาดเลยผมเอาใหม่เอาใหม่ครับ เดี๋ยวพยายามเล่นให้ดีฮะ อุ้ยกระตุกกระตุก โอ้ โอ้ยไปติดข้างบนนั้นอีก โถ่เอ้ย คือเหลี่ยมกระโดดมันนิดเดียวเองอะฮะถ้ามันพลาดแล้วมันพลาดเลยครับ เนี่ยมันตรงเนี้ยฮะที่พลาดไป เหลี่ยมโดดมันนิดเดียวเองครับ จำได้แล้วโอเคตรงนี้ต้อง สไลด์ไปเลย ได้ละน่าจะครบนะผมเก็บมาเมื่อกี้ จำไม่ได้ว่ากี่ลูกเหมือนกัน เอาไป เรียบร้อยฮะ มาเลยมาเลยชุดเกาะ ไม่ต้องพูดหรอกด็อกเตอร์รู้อยู่นะเอามาเถอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าด็อกเตอร์ไลท์เนี่ยตกลง ตั้งแต่ภาคแรกๆมาแกตายหรือยังนะ ตรงนี้แหละที่ผมสงสัยอยู่ เพราะว่าเห็นแกไปสร้างแคปซูลชุดเกราะไว้ทุกภาคเลยเป็นแฟรนไชส์หรือเปล่า เอ๊ะพลังน้ำแข็งนี่ใช้ยังไงนะ ซีโร่ก็จะเป็น นี้เหรอฮะ มันใช้ยังไงวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองกดดูก่อน คืออะไร อ๋อโอเคโอเคจำได้ละ คือเวลาเราโดดแล้วก็แดชกลางอากาศนะฮะมันจะเป็นคลื่นพลังไปครับ นี่ไง แบบนี้แหละ โหแล้ว ใช้ผมใช้ผิดตัวผิดหรือเปล่าเนี่ย เหมือนผมจะใช้ตัวผิดเลย เพราะว่าบอสด่านนี้มันค่อนข้างยากอยู่ครับบอสปลาหมึกไฟฟ้าใช่ไหม นั่นแหละมันจะลอยไปลอยมาฮะแล้วเวลาเราไปพุ่งผ่านตรงนี้ต้องยอมเสียเลือดนิดนึง ฟันสวิตไฟโอ้โห คลาสสิกมาก โดดพลาดไป สวิตไฟก็โดนไม่ได้ไอ้ลวดเป็นไฟนี่ก็โดนไม่ได้ โอ้มันจะมีอะไรที่ โดนได้มั่งไหมเนี่ย โอเคได้เลือดมานิดหน่อย เฮ้ยนึกว่าจะโดนแล้วฮะ ตรงนี้ต้องลงไปช่วย ว่าถ้าจำไม่ผิดไอ้ตัว เนี่ยฮะที่รอให้เรามาช่วยเนี่ย มันจะให้ชิ้นส่วน part ต่างๆกับเราด้วยนะ เดี๋ยวต้องมาดูตอนจบด่านนะว่าใช่หรือเปล่า แต่ผมว่าใช่นะ ประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ไม่เสียเวลาเรารีบไปเลย เสียวจะโดนมันมาก ทางแคบมาก เสียวจะโดนในสวิตช์เนี่ย โดนไปแล้วก็เลือดลดอีก โอเคฮะมีหลังอีอยู่นิดหน่อย น่าจะพอไหวนะ มาเลยมา ห้องบอสครับ ห้องเล็กแค่นี้แหละ หนียากเลยเนี่ยทีเนี้ย มาเดี๋ยวจับทำหมึกปิ้งซะเลย อ๋อโอเคโอเคพุ่งผ่านได้เนาะ ง่ายละทีนี้ การโจมตีของบอสเนี่ยเดี๋ยวมันลอยมาชนเราอย่างเงี้ยฮะ เพิ่มเลือดโอ้เกือบครับ เมื่อกี้นี้ถ้าแบบ ตัวเราหายกับพริบก่อนเนี่ยตายแน่ครับ โอเค เกือบไปแล้วฮะ โอ้ใจหายใจคว่ำ เรียบร้อยฮะ ก็ คลิปนี้นะฮะฆ่าบอสอีก2ตัวฆ่าไดนาโมไปอีกตัวหนึ่ง น่าจะโอเคแล้วแหละเนาะ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผม save ก่อนนะ ตะกี้เลือกเป็นเลือดคราวนี้ อาวุธไม่น่าจะได้ใช้นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงหลังๆเนี่ย บอสมันยิงด้วยอาวุธไม่เข้าอยู่แล้วฮะ มันยิงด้วยอาวุธชนิดอื่นไม่ได้นอกจากอาวุธปกติของเราครับพวก X-Buster พวกดาบเซเบอร์อย่างเงี้ยครับ ไม่ได้อยู่แล้ว ผม เลือกเป็นเลือดดีกว่าเนาะเอาเลือด ไปเลย ก็โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกับมนุษย์หินในตอนที่3 part หน้าครับสำหรับ part นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ